รอให้ปลาสุกครับ โอ้ ผัดเผ็ดปลาไหล สุดท้ายแล้ว ใบกะเพรา ใส่หมดโลด โอ้โห ไปครับ
ตาลองซื้อส้มไม้ให้
โอ้โห ผัดเผ็ดปลาไหล มาเลยครับ แซ่บๆ
บางโพด โอ้ย ได้เพลง
หอมห่วยๆ โอ้
มันบ่แม่นน้อยๆ
หลายเติบ
เดี๋ยวบ่ได้ใส่เยอะ
โอ้ ใหญ่เลยปลาไหล
ปลาไหลสุก
รอปลาไหลสุกก่อน หอมแล้ว รอให้ปลาสุกครับ โอ้ ผัดเผ็ดปลาไหล ผงนัว เฮ้ย ปาด ไป 2 ช้อน ซีอิ๊วขาว เครื่องที่ใส่หั่นไว้ใส่ลงไปครับ พริกหยวก คนไป ให้เข้ากัน หอมแล้ว น้ำมันหอยครับ สุดท้ายแล้ว ใบกะเพรา ใส่หมดโลด ค่อยแซ่บ
ได้กะเพราข้างเฮียนมาใส่นะ
กะเพราแดงเนาะ
บ่แดงข้างเฮียน
เสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดเผ็ดปลาไหล รสเด็ด หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง ไปซิมกัน ซิมครับซิม อีกจะคำ อีกจะคำ ไปครับ
ตาลองซื้อส้มไม้ให้
โอ้โห นี่ เหงื่อแตกสดๆ เลย
อย่าใส่หลาย มันเข้มกว่าสามเลยพวกต้องเข้มข้น ผมเข้มข้น ไม่เคยเข้มข้น